ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็พามา ชม พามาดูห้อง ดนตรีนะครับ ตอนนี้ก็ย้ายจากห้องข้างนอกที่ผม ต่อเติมบ้านออกไปเข้ามา เพราะว่าข้างนอกนะครับ มันค่อนข้างที่จะจะร้อน นิดนึงนะครับ ถึงจะมีแอร์ก็กลัวแอร์มันทำงานหนักนะครับ เพราะว่า บ้านที่ผมสร้างมันไม่สูงนะครับ ส่วนห้องนี้มันอยู่ใต้ ใต้เขาเรียกอะไรอะใต้ถุนบ้านบ้านผมเป็นสองชั้น บ้านหลังใหญ่นะฮะ ก็เลยย้ายสำนักมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็เย็นนะครับ เย็นขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามันไม่ต้องรับ แสงแดดความร้อนจากหลังคานะครับ นี่ฮะอันนี้ก็พามาชม ห้องดนตรีนะครับ นี่ครับ ก็ เป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้ว นะครับ ก็จะมีพิณมีแคน นะครับ มีโหวด นะฮะ แล้วก็เนี่ยปี่ผู้ไทยเยอะเลย นะครับ เหตุที่ว่ามีเยอะเพราะว่าหลายคีย์นะฮะเพราะปี่นี้เขาจะเล่นหลายคีย์นะฮะ โหวดนะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นที่ อัดวิดีโอนะครับ เป็นที่ใหม่ นะครับ ตอนแรกก็ไม่กะว่าจะใช้ห้องนี้อีกนะครับ เพราะถือเป็นห้องพ่อแก่เลย ผมจะจะเก็บเครื่องดนตรีอย่างเดียวครับสุดท้ายแล้วก็ มันร้อนครับปีนี้ร้อนจัดนะฮะก็เลยจำเป็นต้องใช้ห้องนี้ นะครับ แล้วก็ เนี่ยฮะ ตัวอัด เนี่ยเครื่องอัดทุกอย่างฮะ เปิดแอร์แล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ นี่ครับ พอห้องจะรกนิดนึงนะครับ ไม่กล้าถ่ายเพื่อนๆดูได้หมดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีฮะที่ที่รก นะแล้วก็จะมีนี่ฮะเป็น เหมือนเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ อันนี้ก็คือครูแต๊กลำเพลินนะครับ ท่านก็เขียน แรงบันดาลใจมาให้ผมนะครับ ท่านบอกว่า อาจารย์คำมอดคือ นะครับ แรงบันดาลใจของผมครับอันนี้ของครูแต๊กนะครับ การดีดพิณเป็นไม่ใช่การดีดพิณ ที่ได้เพลงเยอะๆ แต่เป็นการดีดแบบไหนให้ไพเราะ ฉะนั้นการดีดพิณให้ไพเราะเท่านั้นจึงเรียกว่าการดีดพิณเป็น และจะต้องมีสำเนียงนิ้วทุกครั้ง การดีดพิณเป็นและไพเราะคือความสำเร็จครับ ถึงเราจะดีดได้เพลงเดียว แต่เพลงนั้นไพเราะก็คือความสำเร็จเช่นกัน แต๊กรำเพลิน นะครับ แล้วก็พิณนะฮะ จะถูกจะแพงนะครับ ถ้ามีที่มาที่ไป ก็ถือว่าเป็นพิณวิเศษนะครับของเราเสมอ ตั้งใจฝึกครับ เป็นกำลังใจให้ครับ อ่า นี่ฮะ นี่คือกำลังใจจากครูแต๊กลำเพลินนะครับ ซึ่งไม่เคยเจอกันนะครับ แต่ว่าก็คือติดต่อกันทาง Facebook นะครับ อ่าอันนี้ ผมเคยสั่งนะครับพิณจาก บูชาพิณจากพ่อทองใสทับถนน นะฮะโดยติดตาติดต่อผ่านทางคุณทองเบศทับถนนมาหนึ่งตัว นะฮะแล้วก็ได้วิดีโอคอลคุยกับท่าน บอกเลยว่าเป็นไม่กี่นาทีไม่กี่วินาทีแต่เป็นวินาทีที่มีความหมายมาก ผมฟังท่านไม่รู้เรื่องเลยท่านพูดอะไรผมก็ครับครับแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวครับเพราะว่าผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ประโยคหนึ่งที่ผมได้จากครูทองใสทับถนน ก็ถือว่าสอนลูกศิษย์ลูกหานั่นแหละครับก็คือประโยคนี้ฮะไม่ลืมตัวเองไม่ ไม่ลืมตัวเองก็คืออย่าลืมสมมุติว่าเราเป็น นักดีดพิณเขายกนิ้วให้ก็อย่าว่าตัวเองเก่ง เล่นตัวหมดเสียแหละดีมีแล้วทำเป็นยิงคือมีวิชาแล้วทำเป็นยิงเขาเรียกว่าคนลืมตัว อันนี้ก็คือตีความได้ว่า เวลา เวลาเราถ้าเกิดว่าวันหนึ่งไปเด่นไปดังก็คืออย่าลืมตัวนะนะครับ ทำตัวให้เสมอต้นเสมอปลาย ถ้าวันหนึ่งวันใดลืมตัวแล้วถึงเวลาคือคนเรามันมีได้หมดได้แล้วมันหมดนะครับ มันไม่เด่นมันไม่ดังมันหมดทรัพย์มันหมดสินมันหมดชื่อเสียงแล้วคนก็มีแต่จะ ดินทามีแต่จะสมน้ำหน้าอะไรประมาณนั้นนะเป็นเป็นข้อคิดที่ ที่ผม ยึดถือนะฮะ นะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนี่ของมือพิณห้างๆครับ ท่านอายุน้อยกับผมแต่ผมก็ให้เกียรติท่าน นะฮะโอ้ท่าน นะครับให้ข้อคิดนะครับ ตั้งแต่ท่านฝึกมาเลยฮะ นี่ครับ นี่ครับ เอาเอาสุดท้ายนะสุดท้ายนี้ผมขอให้มีความสุขกับพิณตัวที่ผม สร้างสรรค์นี้ให้นะครับขอให้เป็นการ กำลังใจในการเล่นดนตรีทุกชิ้น ที่พี่ชอบ ถ้าเกิดปัญหาใดเกี่ยวกับพิณหรือเครื่องดนตรีอื่นๆผมยินดีให้คำปรึกษา นะครับ ถ้าผมพอมีความรู้ก็ยินดีแนะนำครับขอบคุณมากๆครับสำหรับมิตรภาพ ของดนตรี นะครับที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเราเห็นไหมฮะนี่ครับ นี่คือของมือพิณห้างๆนะฮะ นี่ครับ ก็จริงแล้วผมก็เหมือนมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆแหละครับ นะฮะคอยแนะนำ นะครับ อันนี้ก็พามาดูนะฮะเครื่องดนตรี บางเครื่องก็เล่น บางเครื่องก็มาตั้งโชว์ไม่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ แต่อันนี้เป็นเป็น ระนาด นะครับที่ ผม ตั้งใจแล้วอยากได้มานานมากนะครับสำหรับระนาดเพราะว่า เป็นเครื่องดนตรีของภาคกลาง นะครับจริงๆแล้วผมก็เล่นได้งูปลาปลาแต่ผมอยากจะมีไว้ บูชา นะครับเป็นตัวแทนของดนตรีภาคกลางนะฮะอันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับห้องดนตรีของผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมข้างนอกนิดนึง นะครับก็มีหลายห้องอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเอาห้องที่ห้องที่ผมเคยใช้อัดเสียงแล้วก็ใช้นอนพักประจำนะครับก่อนที่เข้ามาห้องนี้ก็คือห้องนี้ นี่ฮะ นี่ครับ นี่คือห้องนี้ก็คือผมเพื่อนๆจะเห็นว่าโซฟาตัวนี้เป็นโซฟาที่ผมใช้นะฮะ อัดเสียง นะครับเป็นประจำนะครับจะมืดนิดนึง เดี๋ยวผมเปิด อ่านี่ฮะ อารมณ์ผมจะเป็นเป็นอารมณ์ที่ชอบอะไรที่แบบ ศิลปอ่าชอบอะไรที่แบบยังไงอะธรรมชาตินะฮะ เนี่ยฮะ เหมือนน้ำไหลบนโขดหินนะครับเพื่อนๆ นะ <laughs> ครับหลายคนก็เพื่อนๆที่รู้จักผมบอกผมบ้านะครับเที่ยวเอา อะไรไม่รู้เข้ามาไว้ในบ้านนะครับไม้ไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นความสุขกันเนาะนะครับนี่ฮะตรงเนี้ยที่ผมเคยอัดให้กับเพื่อนๆก็คือใช้แท็บนี้นะฮะ นะฮะแต่ตอนนี้ก็คือไม่กล้าที่จะใช้แอร์เพราะว่า ตรงเนี้ย มันเตี้ยนะครับแล้วก็หลังคา มันก็ไม่สูงมันจะทำให้ต้องใช้แอร์ทำงานหนักแล้วก็อันตรายนะครับเพื่อนๆอันนี้ที่เพื่อนๆเห็นพื้นหลังสีเขียวที่ผมเอาไว้เจาะพื้นหลังก็คือตรงนี้เลยฮะจุดนี้แหละครับที่นะฮะ ส่วนห้องนี้มันมีหลายมันกว้างผมก็ใช้ วิธีการนี่แหละครับ ใช้ ผ้าม่านทำเองนะฮะ ร้อยเองอะไรเองนะฮะสั่งจาก Shopee นะฮะ นี่ครับเป็นตัวกั้นแอร์นะฮะส่วนห้องอื่นๆไม่ไม่พาไปดูครับมันรก <laughs> นะครับก็จะมีห้องแถบนู้น ห้องครัวแล้วก็ห้องว่างอีกหนึ่งห้องแล้วก็ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ผ่านไปทางนี้ก็จะเป็นอีกอีกหนึ่งห้องเหมือนกันนะครับ มันรกนะฮะ <laughs> นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเคย เป็นตู้ปลา อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็สุดท้ายก็เลยต้องเอามา เป็นที่สำหรับบูชาพ่อแก่เพราะว่าตั้งแต่ผมทำบ้านใหม่มาผมไม่ได้เอาพ่อแก่ลงมาบูชา ก็เลยท่านมาเข้าฝันว่าอยากได้เศียรใหม่นะครับเนื่อง สอดคล้องกับเศียรของท่านหล่นแตกนะครับเศียรเก่าผมก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นจุดนะครับบูชา พ่อแก่นะครับ คือเราศิลปินก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับสำหรับการบูชาพ่อแก่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ตรงจุดนี้จะเหมาะหรือเปล่านะตรงทีวีพอดีเลยนะครับบางท่านก็บอกส่วนใหญ่แฟนผมจะกลัวนะฮะ <laughs> ก็เลยบอกไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ จะมีเอาขอนไม้มาตั้งอีกสองขอนแล้วก็เอาไหใส่ดอกไม้ <laughs> คู่กันนะครับคือผมชอบสไตล์ลักษณะแบบนี้ครับ ครับดูแล้วก็เหมือนจะรกๆเนาะนะครับครับก็วันนี้ก็พามาชมนะครับพื้นที่ บ้านวังเขาเรียกอะไรบ้านๆนะฮะไทยบ้านของผมนะครับที่อยู่ก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ นะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบ คลิปนะครับก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเกี่ยวกับดนตรีในลักษณะรูปแบบไหนที่ผมพอทำได้ผมก็ยินดีนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ